ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่ ไปเดินกาดกันเตอร์ ลืมกุญแจรถว่ะ ไป ที่เจอน้องหมาน้องแมวน้องหมา ไม่เจอน้องหมาเลย ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน ครับโอเค เตรียมพร้อมสู้รบโควิด เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไป let's go โย ไปเดินตลาด ด้วยงบไปเดินตลาดด้วยงบ100 บาทนะ ว่าผมจะซื้อหมดหรือว่า ผมจะซื้อไม่หมดแต่ผมคงซื้อไม่หมดหรอก ผมอยากซื้อสัก50 บาท เอ้ย วันนี้ก็เข้างาน 11 โมงเหมือนเดิม ก็เดิน 9:30 เดินมาก็ล้างหน้าแปรงฟันทำธุระส่วนตัวเสร็จก็ต้องออกมาหาอะไรแดกกัน ตอนนี้รถเยอะว่ะ ไปรถโล่งแล้วไปกันเถอะ โอ้ย ไม่ เราจะหาของกิน ไม่นี่อะไร นี่ลูกชิ้นทอดอ่ะ รถแมลงมาว่ะ ลีกให้แมลงแป๊บ ไม่มีอะไรกินแล้วซื้อได้ไง สวัสดีครับ โอ้
ลาบกับซุปหน่อไม้สองอย่างครับ
เอาข้าวเหนียว 10 บาทครับ อ๋อ 40 บาท 40 บาท ขอบคุณครับ โอเค number one number one คุณซื้ออะไรให้ คุณสุภาพสตรีดิวะ เหลืองบอยู่ 60 บาท ทำไม ครับ ไปไปไป ซื้อไก่ทอดแม่งเลยไหม ซื้อไก่ทอดอีกแล้วเหรอ หรือว่าเอาอะไรก็ได้ที่มันกินง่ายๆ อะไร เอาอะไร เอาอะไร อะไรกินง่ายๆ มีอะไรที่กินง่ายๆ บ้าง
เหลือแต่ไส้อั่ว
ครับ เอาไส้อั่วสี่ไม้ครับ
ครับ
แล้วก็เอาข้าวเหนียว
ครับ
5 บาท ไป Let's go. เฮ้ย น้องหมาว่ะ น้องหมาวิ่งว่ะ เฮ้ย อย่านะเว้ย ระวังรถนะไอ้หนู รถเร็ว เราจะทำการเลี้ยวซ้ายเข้าไป โอเค Go. คนแก่เริ่มออกมาตากแดดแล้วครับ Number one, number one. ปะแดม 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 กลับมาถึงแล้ว อ้าวไม่ใช่อีกสัก ต้องเป็นดอกนี้ โอเค เราก็กลับมาที่ห้อง ปิดประตูเบาๆโอ้ยแล้วก็มืดซึมๆเลยเปิดไฟสิฮะ ฮัลโหล โอเค นี่ เอาเงินไป100 บาท เหลือมา35 บาทเสียไปประมาณ65 บาท โอเค65 บาทแล้ว ใช่เหรอ โอเคขอกินข้าวกันนะครับ ก็จะรีบไปทำงานแล้ว แรกสั่ง30 บาท ข้าวตอนนี้ก็ 10:20 แล้ว เหมือนเดิม โอเค กินข้าวกันครับอันนี้ก็กินข้าวเหนียวนี่คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับลาบอีสาน มันช่างหอมหวน <laughs> หมดแล้วครับ มันหมดแล้ว ต้องกินข้าวเสร็จก็ต้องกินยาต่อเลย เดี๋ยวจะลืม นี่นะครับยา2 เม็ด นี่นะครับ โอเค นี้ก็ แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ See you again. บ๊ายบาย อิ่มแล้ว แล้วก็กัดขนาด ไปแล้วนะครับ จะไปทำงานละ เว้ย กูลืมเอาขยะไปทิ้งวันนี้ กูลืมเอาขยะก็ต้องเอาขยะไปทิ้งก่อน มันเป็นหน้าที่ที่สำคัญ เราต้องเอาขยะไปทิ้ง ใช่ไหมครับ ไม่มีน้องหมาน้องแมวโอ้โห ทิ้งนะ เดี๋ยวขยะแม่งจะเน่าคาห้องอีก ต้องมาทิ้ง ทิ้งแม่งให้หมด Get up, get up, get up. โอเค โอเค โอเค.